เครื่องนี้เปิดไม่ติดนะครับ เครื่องใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างนะครับ นานๆใช้ที ฝุ่นเพียบนะฮะ บนแผงวงจรของการ์ดจอฝุ่นคราบฝุ่นเต็มเลย ลูกค้าบอกว่าเปิดไม่ติดครับพี่เช็คให้หน่อย จัดการนะครับ เช็คให้นะครับ ทำความสะอาดคลีนเปลี่ยนซิลิโคนนะครับ สาเหตุที่เปิดไม่ติดคือใส่แรมผิดสล็อตผิดด้านนะครับ ลูกค้าก็เลยให้คลีนทำความสะอาดให้ด้วย จัดไปครับผม การ์ดจอแกะให้หมด เปลี่ยนซิลิโคนคลีนล้างบอร์ดนะฮะ ฉีดน้ำยา ขัดให้สวยๆไปเลยตัวการ์ด นี่เงาวิง พัดลม ซิงค์นะฮะ ด้านหลังก็คราบฝุ่นออกหมดแล้วเรียบร้อย ซี พี ยู ด้วยครับผม เอาให้กริป ฮีทซิงค์ด้วยนะฮะ อืม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ทั้งการ์ดจอและ ซี พี ยู และซิงค์พัดลม ตัวนี้เปลี่ยนถ่าน ไบออส แฟลชไบออสให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องไม่จำวันที่แล้วก็รีเซ็ตตั้งใหม่แล้วก็ลืมนะครับ ก็เปลี่ยนถ่านแฟลชไบออสใหม่ เรียบร้อยครับผม ใช้งานได้ปกติแล้วนะฮะ ขอบคุณลูกค้ามากครับ